สวัสดีค่ะ จุ๋มโสภิตนะคะ วันนี้พี่จุ๋มก็จะมาบอกเรื่อง การใช้ Keyword Search สำหรับ ผู้ที่มีธุรกิจนะคะ เช่นธุรกิจอพาร์ตเมนต์ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือมีพี่ชาย เขาก็อยากรู้ว่า จะใช้ Keyword Search หรือว่า Keyword Google Keyword Planner ใช้ยังไงนะคะเพราะปกติเนี่ยการที่เราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามีเว็บไซต์หรือว่ามีFacebook อะไรพวกนี้มีอพาร์ตเมนต์ที่จังหวัดต่างๆนะคะสำหรับคนไทย ต้องการจะโฆษณา อพาร์ตเมนต์เนี่ยทำให้คนหาเราได้ง่ายๆได้ยังไงนะคะ มันมีจุดสำคัญค่ะ คือการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ในเว็บไซต์เนี่ยเขาหาเราได้ยังไง เรามีเว็บไซต์เขาหาเราได้ยังไง นะคะเรามีอพาร์ตเมนต์เราโฆษณาใน Facebook เนี่ยเขาหาเราได้ยังไงนะคะ คือจะเป็นการเพิ่ม ลูกค้าให้หาเราง่ายขึ้น เมื่อลูกค้าหาเราง่ายขึ้นนะคะลูกค้าจากยุโรป อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมัน หาเราได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้ามาหาเรานะคะมีธุรกิจมีรายได้เข้ามามากขึ้น พี่จุ๋มก็จะ share screen นะคะว่าเข้าไปดูที่ Google Keyword ได้ยังไงนะคะ Google Keyword Search เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จุ๋มจะแชร์ ให้ดู โอเค โอเคนะคะอันนี้ เราก็จะมาที่ share screen โอเคเห็นใช่ไหมคะ นี่เป็นหน้าจอของพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มโสภิตค่ะ ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะมาที่นี่Google AdWords นะคะเราก็ใส่เข้าไปที่นี่ค่ะ keyword อันนี้พี่หาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองกลับไปที่ครั้งแรกเลยนะคะ พอเราเข้ามาที่ Google นะคะเดี๋ยวจะพาเข้า เปิดหน้าจออันใหม่แล้วกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว stop share แป๊บหนึ่งค่ะ เปิดหน้าใหม่ อีกอันหนึ่ง บังหมดเลย โอเค อันนี้ได้ โอเค ครั้งแรกเนี่ยนะคะ เรามาที่นี่ถูกไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเช็คนะคะว่าจะ โอเค โอเค share screen อีกครั้งหนึ่งค่ะ share screen ตอนนี้เรามาที่ Google นะคะ เราก็ใส่คำว่า keyword เดี๋ยวภาษาไทย เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้ เราก็ใส่ที่ไอ้เบราว์เซอร์นะคะ ที่เป็นกล่องที่มัน flash กล่อง Google Browser นะคะ คนอื่นมีเบราว์เซอร์อันอื่นก็ใช้อันอื่น จะเป็น Internet Explorer Firefox อะไรก็ได้นะคะ Key เราใส่คำว่า keyword เราจะเอาเข้าไปใช้ Keyword Planner ของ Google นะคะ เราก็ใส่คำว่า Keyword Planner เข้าไป แล้วก็ hit enter นะคะ hit enter หรือว่าคนบางคนมีคอมพิวเตอร์ยุคเก่าก็จะใช้คำว่าreturn เพราะฉะนั้นเราก็เห็นเนี่ยนะคะ keyword research strategy with keyword planner Google AdWords เห็นไหมคะ อันนี้เราก็มันจะมีตัวเลือกให้เยอะแยะ เราก็เลือกอันนี้นะคะ อันนี้เป็นฟรีค่ะ เป็นการบริการฟรีของ Google เพื่อจะให้ใช้บริการของเขาสำหรับคนที่มีธุรกิจใหญ่ๆ โตๆนะคะเขาก็จะชาร์จตังค์ ถ้าเราต้องใช้ keyword ที่มัน specific มันก็จะต้องจ่ายตังค์นะคะ แต่อันนี้สอนให้โดยการไม่ใช้วิธีใช้อุปกรณ์ที่เป็นฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์อะไร อันนี้มันกำลังโหลดนะคะแป๊บหนึ่ง การที่เราใช้ Keyword Planner เนี่ย มันทำให้เขาหาธุรกิจของเราได้ง่ายขึ้น แล้วเขาจะมาเจอเรามากขึ้น พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เข้ามาดูตรงนี้ มันก็จะมี Keyword Planner ถูกไหมคะ แล้วก็จะมีคำว่า find new keyword and get search volume data เราจะดูว่าในแต่ละเดือนเนี่ย จะมีคนเข้ามา search อันเนี้ยกี่คนนะคะคำเนี้ย ทีนี้เราก็ลองนึกดูนะคะว่าจะใช้คำไหน อย่างถ้าพี่จุ๋มจะใช้ใช่ไหมคะพี่ก็จะใช้คำว่าเชียงใหม่ เพราะว่าคนรู้จักเชียงใหม่มากนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเชียงใหม่ ใช้คำว่าเชียงใหม่service apartment สมมตินะคะ service apartment เพราะว่าพี่ชายมี apartment อยู่เชียงใหม่อยู่ที่ถนนสามล้านนะคะเราก็ลองใส่เข้าไป เขาก็จะถามว่าเรามีเว็บเพจไหม เราก็ใส่เว็บไซต์ของเราเข้าไปนะคะ เราใส่เว็บไซต์ของเราเข้าไป เราก็เลือกต่อไป product your product category อันนี้เราก็อาจจะเลือก accommodation นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีไหมมีให้เลือกไหม เราก็ลงไปดูมันมีตั้งหลายอย่างมี art entertainment มีอะไรเยอะแยะถูกไหมฮะ เราก็พยายามจะไปหาไอ้ที่มันเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ travel เราก็ไป travel tourism อันนี้เราก็พอเรา travel tourism เราก็กดต่อไปเราก็กด accommodation ใช่ไหมอาจจะเป็น bread and breakfast hotel accommodation โอเค โทษค่ะเป็นหวัด <coughs> เราก็ลองดูนะคะ ใช้คำว่า accommodation get some idea เราก็ค้นหาไปที่ Thailand ใส่ตรงนี้นะคะ ตรงที่บอก targeting เราก็ใส่ Thailand เพราะว่าถ้าเราใช้หาที่อังกฤษมันก็จะหาไม่เจอถูกไหมฮะปรากฏว่าพอเรากด enter ใช่ไหมฮะ กดข้างล่างเนี่ย มันจะมีตัวอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เราก็ใส่คำว่า tour ครั้งแรกเรา search หาประเทศไทยถูกไหมฮะ แล้วก็ใส่ tourism อ่ะเราใส่คำว่าเชียงใหม่ service apartment ในกล่องทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใส่เว็บไซต์ถูกไหมฮะ แล้วก็ your product category your product category ก็คือ accommodation แล้วก็กด get ideas นะฮะพอกด get idea มันก็จะขึ้นมาเลย มีอะไรบ้าง แล้วก็กดดูไป เสร็จแล้วเราก็ copy หน้านี้เอาไว้นะคะ จะถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะเราจะรู้แล้วว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีคนมา search คำว่าเชียงใหม่ accommodation เนี่ยประมาณ 100 ถึง 1,000 นะคะ ถ้าเราซื้ออันนี้ก็ 0.86 แต่อันนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อ เราเอาไปใช้ได้เลยนะคะ คือเป็นการแนะนำว่าคำไหนที่คน search แล้วหา หรืออีกอย่างก็คือว่าคำไหนที่เราใช้เนี่ยในจะเป็นเว็บไซต์เป็นโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราควรจะใช้คำเหล่านี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเชียงใหม่ accommodation service apartment เชียงใหม่ service apartment เนี่ยเป็นคำที่แบบอย่างที่มี100ถึง1,000เนี่ย 101K เนี่ยก็คือ100ถึง1,000มีคน search แต่ละเดือนนะฮะทีนี้ถ้าเราต้องการ คือเราอันเนี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะจะเป็น Hotel in Cheingmai ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าอพาร์ตเมนต์ของคุณไม่ได้เป็น hotel ใช่ไหมฮะไม่เป็นโรงแรม เราก็ใช้ accommodation เชียงใหม่ ขึ้นกับว่าชื่อของคุณเป็นอะไร ถ้าเป็นลักษณะเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยควรจะใช้คำว่า Apartment Service Apartment เชียงใหม่เห็นไหมฮะ Service Apartment เชียงใหม่มี100ถึง1,000 Medium อันนี้แสดงว่าการแข่งขันมันน้อยนะคะถ้าเราใช้คำเหล่านี้ใน การค้นหา keyword ของเราเนี่ยมันก็จะ ง่ายละ เขาจะหาเราง่ายขึ้น จำได้ไว้เลยนะคะว่าเมื่อเอาคำเหล่านี้ไปใส่ไว้ใน คือจะสอนในวิดีโอต่อไปนะคะว่าถ้าคุณทำวิดีโอเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ธุรกิจของคุณแล้วเราก็เอาไปใส่ในวิดีโอไปใส่ไว้ที่YouTube คือจะเป็นการท่องเที่ยวคือไม่ใช่เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ของคุณอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการท่องเที่ยวเมืองไทยที่เชียงใหม่ภาพสวยๆน้ำตกน้ำพุน้ำร้อนเหล่านี้แล้วก็เอาไปใส่ที่ YouTube นะคะ Channel เอาวิดีโอของเราเนี่ยไปใส่ที่ YouTube Channel เราก็ต้องใช้คำเหล่านี้เพื่อให้คนหาเราง่ายขึ้นแล้วไอ้ YouTube Channel เนี่ยมันจะลิงก์ไปถึงเว็บไซต์ของคุณหรือว่า Facebook ของคุณนะแล้วก็จะสอนในวิดีโอต่อไปค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะแล้วยังไงพี่จุ๋มจะสอนให้อีกค่ะวิธีการทำเงินออนไลน์โอเคนะคะสวัสดีค่ะ